สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ได้ซื้อเลขที่มีแต่ตัวอันไหมพี่น้อง บ่ต้องเสียใจครับพี่น้อง ให้เฝ้าไปเมืองสวนกล้วยพี่น้องเด้อ สวนกล้วยพี่น้องอาจสิมีกล้วยใบขาวพี่น้อง อาจสิมีกล้วยด่างไหมพี่น้อง สิบต้นอาจสิมีหน่อหนึ่งนะครับ เฝ้าไปเมืองเด้อพี่น้อง สวนกล้วยผมก็ไปเมืองมาแล้วครับพี่น้องนี่ได้มาต้นหนึ่งครับ บ่ด่างครับพี่น้องต้นนี้เป็นด่างเทียมไหมครับ ด่างแบบนี้เขาเจ้าบ่ซื้อไหมครับ อันนี้ก็เป็นด่างในใจในใจเจ้าของกล้วยครับพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าบ่ซื้อเด้ครับนี่ อันนี้กล้วยเป็นโรคไหมครับ เพิ่นบอกนะครับ ใบนี้บ่ด่างพี่น้อง นี่ใบนี้บ่ด่างครับ ใบที่สาม มาด่างใบที่ห้าใบที่หกไหมครับ ที่จริงนี่มันก็งามนี่ครับเมืองนี่งามนี่ครับ ในสายตาเนาะครับ ในใจของผู้ใดมาเนี่ยก็ว่าโอ้กล้วยด่างงามพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าบ่ซื้อไหมครับ ถ้าด่างแบบนี้ มันต้องด่างเป็นสีขาวไหมครับ แต่ว่าถ้าผู้เพิ่นมักนี่ เพิ่นก็ซื้อเด้ครับนี่ มันแล้วแต่ผู้มักไหมครับกล้วยนี่ครับ บ่มีเอกลักษณ์แล้วก็บ่มีสวดทรงคือรถยนต์นี่ครับ กล้วยกล้วยทุกต้นนี่ที่ด่างนี่สิด่างบ่คือกันไหมพี่น้องแล้วแต่สิถูกตาไหมครับ คือจั่งไปเห็นสาวงามๆนี่แหละครับ บางคนอาจสิมักสาวผู้ให้บางคนนี่มักสาวผู้งามเนาะ บางที่ต้นกล้วยขี้ร้ายต้นนี้อาจสิถูกตาพ่อค้าเด้ครับนี่ อาจสิได้เป็นแสนเป็นล้านนี่ครับต้นนี้พี่น้อง ผู้ใดมีสวนกล้วยเฝ้าไปเมืองเด้อครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นด่างเทียมไหมพี่น้อง ผมเบิ่งแล้วเนาะครับ แต่ว่าเมืองมันก็งามนี่ครับ มันก็เป็นเส้นลายงามงามครับพี่น้อง นี่ครับเมืองนะครับพี่น้อง นี่มื้อนี้สิมีมีให้เมืองสองต้นพี่น้อง ต้นหนึ่งลายลายนี่งามกว่านี้อีกครับโอ้ยเมืองนี่งามคือกว่าต้นนี้พี่น้องต้นที่สองสิให้เมือง นี่ครับ ใบนี้ออกมาก็ด่างงามคือกันพี่น้องด่างหมดใบครับ แต่ว่ามันเป็นด่างเหลืองไหมพี่น้อง เขาเจ้าว่ามันเป็นมิ่นไหมครับด่างมิ่น บ่ได้มิ่นหมดใบเด้ครับ มันสิมี นี่ต้นที่สองครับ เจ้าของเพิ่นฮักปานแตงแพงปานตาครับพี่น้อง หมาเลียนมาไกลก็บ่ได้ครับต้นนี้ครับเจ้าของแพงขนาด กำลังสั่งกรงมาใส่อยู่ครับนี่ สิขังกรงไว้ไหมครับพี่น้องนี่ นี่ครับต้นนี้เจ้าของแพงขนาดครับ ผมสิไปเมืองก็แพงนี่ครับนี่ย่านไปลัก โอ้ยพี่น้อง กล้วยด่างในใจเพิ่นเนาะครับ เอาครับพี่น้องซ้ำนี่เด้อครับ เดี๋ยวเสียวอันใหม่ให้เมืองอีกครับ